สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Battle ของ ขุนพลและฮาร์ทนะคะ เพลง Flower แน่นอนว่าเป็น main เต้นอยู่แล้ว เต้นเก่งร้องเก่ง โอ้หลายหลายอย่างมากเลย ดูซิว่าเขาจะดุเดือดแค่ไหน ไปชมกัน ไป มาแล้ว
Oh yeah, oh. My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Find it when you want it, suddenly you have it. You find out that you go just plastic. Every day, every night, I've been thinking back on you and I.
Day every night
Every day, every night, I worked my whole life just to get by, just to be like.
background ข้างหลังดีมากเลยค่ะ เฮ้ยฮาร์ทก็ ร้องดีนะ
Look at me, I'm never coming down.
ว่าไป
I worked my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the everything I need.
ขุนพลเป็นอะไรที่ขุนพล เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของฮาร์ท แต่คู่นี้ก็คือสูสีกัน จับมาแข่ง กันคือเป็นอะไรที่ลุ้น มากจับ battle กันคือเป็นอะไรที่ลุ้นมากค่ะ อย่าเดือดมากว้าวว้าวว้าว อุ้ยฮาร์ทแม่งเต้นดีว่ะ ชะชะชะ เสือค่ะเสือโคร่งเสือโคร่ง อืม เลิศ ว้าคุณพลมาแล้ว กระแทกหลายเวทีกระแทกหลายเวที เท่ว่ะ เอ็ม วี นี้ เอ้ย คลิปนี้เท่เนาะ ดุเดือด อะไรเป็นอะไรเป็นเสือเสือภูเขาเหรอเสือหิมะเสือภูเขาขุนพลเป็นเสือภูเขาเสือหิมะเหรอ ฮาร์ทเป็นเสือดาวเสือไฟอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้เหมือนกัน ยา
Just to realize everything I need is on, everything I need is on the ground.
ไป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  ไปลูกขุนพล อย่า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 เลิศ ลายเต้นดีพอกับหาเลย ไปไปลูกไปลูก อ๋อเสือเสือโคร่งมาเนี่ย เลิศ มาหานะครับกลับมาหาแล้ว
Everything I need is on the ground.
อื ม ฮานี่ก็ดีโด
So far from you now,
ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวกันมากเลยนะสองคนนี้เก่งแบบสูสีมาก
everything I need
เหมาะสม ว้าว ขุนพลฮาร์ท เสียง หวานจี๊ดแสบใจมากโอ้เดือด โหแม่งเต้นขอโทษค่ะเต้นแบบสูสีมากอุ้ยจ้ะจ้ะจ้ะ โห โคตรดี อุ้ย มีชนกันด้วยนะ แสงได้อะไรได้มากดูเดือดดูเดือดให้มันโอ้ อืมมีการต่อยกันด้วยนะไม่ใช่ไม่ต่อยแต่ทำท่าต่อย อุ้ยแข็งแรงทั้งคู่ ไม่ยอมใครใครไม่ยอมไม่ยอมกันเลยทีเดียวเฮ้ย โคตรเท่ ขุนพลในชุดสีเงินฮาร์ทในชุดสีทองโคตรเท่จบแล้วค่ะ เฮ้ย ดูเดือดมากคลิปนี้ ชอบ ชอบมากไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็น main ฮาร์ทแล้วก็เป็นขุนพลนี่ main สองไอ main ฮาร์ทนี่คือ main แรกโหแบบฮาร์ทฮาร์ทแบบว่า เท่าที่เท่าที่รู้อะเนาะก่อนหน้านี้เนาะที่เคยที่เคยดูเอ่อเจ็ดเจ็ดแปดเก้าตอนนั้นเนาะคือฮาร์ทก็จะเป็นขุนพลเนี่ยคือเก่งเล่นเก่งเต้นเก่งร้องเก่งการแสดงคือหลายอย่างขุนพลทำมาหมดมากกว่าฮาร์ท <coughs> ไอ้ก็เป็นการแสดงแต่ฮาร์ทเขาก็เก่งเหมือนกันเขาก็เรียนเต้นมา แต่อย่างที่บอกว่า ขุนพลเขาคือแบบ น่าจะมีตอนเข้ามาใหม่ๆก็น่าจะมีคนกลัวอยู่อะเนาะ แบบการเต้นแบบคือเก่งอ่ะเป็นดาราด้วยใช่ไหมล่ะ ฮาร์ทก็ต้องกลัวเป็นเรื่องปกติแต่มามา battle รอบนี้คือฮาร์ทไม่กลัวเลยฮาร์ทไม่กลัวเลยเป็นไปได้ ก็คงจะมีหวั่นกันบ้างแหละแต่ว่าก็นะ ก็ battle กันดุเดือดมากเป็นอะไรที่ดุเดือดมากเป็นอะไรที่ถ้าใครได้ไปดูเจ็ดแปดเก้าใช่ป่ะเอออันนี้จะเป็นแบบคลิปที่ น่าดูที่สุดในเจ็ดแปดเก้าแล้วดุเดือดที่สุดแล้วแล้วก็ คือดีดีมากเลย แบบว่าเหมือน Flower เป็นล็อกอะโหสุดยอดมากฮาร์ดนี่ก็ไม่ยอมนะฮาร์ดนี่ก็เก่งฮาร์ดนี่มีฮาร์ดนี่พัฒนาไวมากพอๆเท่ากับขุนพลเลยอะ คือดีค่ะการ battle นี้คือดีแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกับการ battle มากสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนะ มันก็มีแพ้มีชนะแต่สุดท้ายคือเขาก็ ถือว่าเป็นการ battle ร่วมกันเนอะจนตอนนี้ได้เดบิวต์แล้วจ้าเป็นบรัสทุกวันนี้แล้วก็เป็นสาวายทุกวันนี้เป็นปองชูนะอ่าโดยรวมแล้วก็คือ เอ็ม วี นี้ดีค่ะปรบมือ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในการ reaction รอบหน้า